สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพและคุณหนูที่รัก ทุกๆสัปดาห์ วันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที อาจรัล จูธสรได้นำนิทานประกอบดนตรีแบบประยุกต์ที่เป็นคติและสนุกสนาน มาเล่าให้ฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี รายการนี้นอกจากจะฟังนิทานกันสนุกสนุกแล้ว ยังเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้เขียนนิทานส่งไปร่วมกับรายการนี้อีกด้วย เป็นการส่งเสริมศิลปะและการศึกษา ต่อจากนี้ไปเชิญทุกคนล้อมวงกันเข้ามาใกล้ๆวิทยุหน่อยนะครับ เปิดวิทยุให้มีความดังพอสมควร อาจรัล จูธสรจะเล่านิทานให้ฟังต่อไปนิทานที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ส่งไปโดย คุณนพดลวิวิทจินดา ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดจันทบุรี คุณนพดลวิวิทจินดาส่งนิทานไปในเรื่อง แม่มดใจดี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 นานมาแล้วยังมียักษ์ตนหนึ่งชื่อบรรลัยจักร มีฤทธิ์และดุร้ายมาก มันสามารถที่จะดำดินและเหาะเหินเดินอากาศได้ ทุกๆวันมันจะเข้าป่าลึกเพื่อจับสัตว์หรือมนุษย์กินเป็นอาหาร
<laughs> แหมเกิดมาเป็นยักษ์นี่ก็ดีไปอย่าง มีฤทธิ์จะไปไหนมาไหนก็เหาะไปได้ดำดินไปได้สะดวกสบาย <laughs> แหมวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันอยากจะกินอาหารประเภทซีฟู้ดหอยปูปลา อืม ถ้าได้กุ้งแช่น้ำปลามีกระเทียมแหมนิดหน่อย บีบมะนาวนิดหน่อยแหมมันคงจะอร่อยอย่าบอกใคร <laughs> แหมน้ำลายไหลแล้ว หิว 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 คิดได้แล้ว เราจะต้องดำดินไปโผล่ที่ในทะเล แล้วก็จับสัตว์ทะเลกินเป็นอาหาร เห็นจะดีไปแน่แท้ทีเดียวเทียว
คิดดังนั้นแล้ว ยักษ์บรรลัยจักรก็ดำดินลงไปทันที
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจรัลหาดินไอ้ที่มันนิ่มๆหน่อยประเดี๋ยวหัวโนเอาตรงนี้แหละ <laughs> มีโคลนเละๆเอาดำเพลือ
ณ ริมฝั่งทะเลปากอ่าวแหลมสิงห์ ยังมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อเมืองสิงห์นคร เจ้าเมืองมีราชธิดาองค์หนึ่งชื่อเจ้าหญิงดาวี เจ้าหญิงเธอมีสิริโฉมงดงามเหนือมนุษย์ในอาณาจักรแห่งนี้ วันนี้เจ้าหญิงพร้อมกับนางสนม ก็ได้พากันมาสรงน้ำในทะเลที่ชายฝั่ง หาดทรายสวยสะอาดดังสีทอง
นี่พี่เลี้ยงจ๊ะ ถ้าหญิงเกิดเป็นปลานะ หญิงจะว่ายไปในทะเลให้ไกลแสนไกลเชียวละ
ตายตายหม่อมฉันเองก็เหมือนกันเพคะ <laughs> หากหม่อมฉันเกิดเป็นปลาหม่อมฉันก็จะว่ายตามองค์หญิงไปให้ไกลแสนไกลเชียว เกิดเป็นปลาโลมายิ่งดี จะได้เป็นเพื่อนกับมนุษย์ยังไงล่ะเพคะ
ในขณะนั้นเองเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เจ้ายักษ์บรรลัยจักรมันดำดินโผล่ขึ้นมากลางวงที่เจ้าหญิงสรงน้ำอยู่
อุ้ยว้ายผีหลอกผีหลอกว้าย
<laughs> ไม่ใช่ผี ไม่ใช่ผีโว้ย <laughs> เออยักษ์ ยักษ์ เอ๊ะ นี่เรามาโผล่ที่ไหนกันวะ แหมอากาศสดชื่นจัง มีมนุษย์ผู้หญิงเยอะแยะเลย แหมแม่นางคนนั้น สวยเหลือเกินนะอืมสวยจริงๆโอ้ยพอสบสายตาเท่านั้นหัวใจของเราก็ตกอยู่ในความรักเข้าแล้วสิ อืมอืมอืมคิดออกแล้ว <laughs> อืมไม่กินไม่เกินมาแล้วอาหารทะเล จับนางผู้หญิงคนนี้ไปเป็นมอสละเอียซะจะดีกว่า <laughs> เอาจับเลย
ว้ายอย่าเข้ามานะช่วยด้วยยักษ์มันจับหญิง
มหาดเล็กได้ยินก็พากันจับอาวุธมาช่วยเจ้าหญิง แต่พวกทหารสู้เจ้ายักษ์ไม่ได้เพราะมันมีฤทธิ์มันพ่นไฟออกจากปากของมันเผาผลาญพวกทหารจนแตกพ่ายล้มตายละเนระนาด
โอ้ไปแล้ว ไปเร็วเร็วหนีกันเถอะพวกเราเร็วเร็วหนีเร็วเร็วเร็วไปทูลท่านเจ้าเมืองเถอะ ไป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 
จะกล่าวถึงนางแม่มดตนหนึ่งมีนิสัยใจดีไม่ดุร้ายชอบช่วยเหลือมนุษย์และสัตว์อาศัยอยู่ที่เกาะจุฬาดินแดนอมตะ วันนี้นางได้ขี่ไม้กวาดเหาะผ่านมาทางอ่าวแหลมสิงห์ นางได้เห็นยักษ์ตนหนึ่งกำลังอุ้มหญิงสาวเหาะไปทางเขาน้ำตกพลิ้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ ยักษ์ที่ไหนนะ มันอุ้มมนุษย์ไปทางเขาน้ำตกพลิ้ว นี่เราตาฝาดไปหรือยังไงนะ เพราะไม่เคยเห็นยักษ์มาหลายร้อยปีแล้ว ทำให้เราคิดถึงความหลังเมื่อพันปีที่แล้วเรามีลูกชายคนหนึ่งหน้าตาเหมือนยักษ์พอเกิดมาได้หนึ่งขวบ เจ้าผีป่าซาตานมันก็ขโมยลูกของเราไป ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้พบลูกของเราอีกเลยแต่เราก็จำลูกของเราได้เพราะมีตำหนิ เด็กมีตำหนิมีไฝสีเขียวมรกตอยู่ที่ต้นคอ มันเป็นไฝวิเศษไฝนี้ทำให้ลูกของเรามีฤทธิ์อายุได้สิบห้าปีขึ้นไป เออคิดแล้วเศร้าป่านนี้ลูกของเราไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เอเอไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องติดตามดูพฤติกรรมของยักษ์ตนนั้นเสียแล้วสิมันอุ้มผู้หญิงมนุษย์ไปซะด้วยนะนะไปทางโน้นแล้ว
คิดเช่นนั้นแล้ว นางแม่มดก็ขี่ไม้กวาดเหาะตามยักษ์บรรลัยจักรไป ฝ่ายเจ้ายักษ์ได้พาเจ้าหญิงดาวีเหาะมายังถ้ำแห่งหนึ่ง มันวางเจ้าหญิงลงอย่างทนุถนอม
ปล่อยข้านะเจ้ายักษ์อันธพาล
โถโถโถแม่นางเอ๋ย จะหนีข้าไปไหน ถ้านางอยู่กับข้าแม่นางจะมีความสุขที่สุดในโลก
เจ้ายักษ์ตรงเข้าไปจะจับเจ้าหญิงจุมพิตแต่แล้วก็มีเสียง
หยุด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 อย่ารังแกมนุษย์หยุดหยุดหยุด
เอ๊ะเสียงอะไร อ๋อช้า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  ยายแก่แรงถึงที่ไหนวะมาขัดความสุขของข้าอยากจะตายหรือยังไง
ขณะที่นางแม่มดประจันหน้ากับยักษ์ร้าย ทันใดนั้นนางก็สังเกตเห็นไฝสีเขียวมรกตที่ต้นคอของยักษ์
โอ้ไฟ ไฟสีเขียวมรกตโอ้ยต้องเป็นลูกของเราแน่
นางจึงเล่าเหตุการณ์ในอดีตให้ยักษ์ฟัง
เฮ้ยยายแก่แกอวดดียังไงที่มาอ้างว่าเจ้าเป็นแม่ของข้าข้าไม่เชื่อหรอก
ถ้าลูกไม่เชื่อแม่แม่จะแสดงให้ดูก็ได้
อ้าวแสดงอะไรล่ะยายแก่
แล้วนางแม่มดก็ใช้ปลายนิ้วก้อยแตะตรงไฝมรกตที่ต้นคอของยักษ์ฉับพลันนั่นเองร่างกายของยักษ์อันใหญ่โตก็อ่อนปวกเปียกเหมือนขี้ผึ้งถูกโลนไฟ
เอ๊ะจะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เออเออ เออโอ๊ยปวกเปียกปวกเปียกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยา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 ย
เห็นหรือยังล่ะ เห็นหรือยัง ข้ารู้ข้าเห็น ข้ารู้ข้าเห็นแล้ว <laughs> เจ้าสิ้นฤทธิ์ลงแล้ว และเจ้าจะต้องเป็นเช่นนี้ตลอดไป แต่แม่ แม่ไม่ฆ่าเจ้าหรอก ไม่มีมารดาที่ไหนเขาจะฆ่าลูกของเขา แม่รักลูกเสมอ ให้อภัยแก่ลูกเสมอ และวันนี้ก็เป็นวันแม่ วันที่ระลึกของแม่ แม่จะให้อภัยเจ้า แต่เจ้าจะต้องสัญญาว่า ต่อจากนี้ไป เจ้าจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมนุษย์ มันเป็นบาปนะลูก ส่วนเจ้าหญิงคาวีองค์นี้ เธอเป็นมนุษย์ก็ควรจะเป็นมารดาหรือแม่ของมนุษย์ ไม่สมควรที่จะมาสมสู่กับยักษ์เช่นเจ้า
เออจ้ะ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 แม่ ฉันเชื่อแล้วจ้ะเออแล้วทำยังไงฉันจึงจะมีฤทธิ์อย่างเดิมล่ะจ๊ะ
เออเชื่อแล้วใช่ไหม คนที่มีฤทธิ์หรือมีความรู้นั่นน่ะ จะต้องใช้ฤทธิ์เดชหรือวิชาความรู้ในตัวให้ถูกทาง ไม่รังแกเพื่อนร่วมโลก ตรงกันข้าม ให้ช่วยเหลือสังคม อนุรักษ์ธรรมชาติให้คงอยู่ตลอดไป กลับใจเถอะลูกเอ๋ย
เออจ้ะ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  ฉันให้สัญญา งัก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 
เมื่อยักษ์รับคำแล้ว นางแม่มดใจดีจึงใช้นิ้วหัวแม่มือแตะตรงไฝมรกต ทันใดนั้นเอง เรี่ยวแรงและฤทธิ์เดชของยักษ์บรรลัยจักรก็กลับคืนมาอีกครั้ง
<laughs> ยักษ์มีฤทธิ์แล้วชโยชโย หนูมีฤทธิ์แล้วต่อไปนี้หนูจะเป็นยักษ์ที่ดีเชื่อฟังคุณแม่
เออเมื่อเรื่องราวเสร็จแล้วก็กลับไปอยู่กับแม่เธอนะลูก
เออจ้ะแม่จ๋า แหมวันนี้หนูเป็นสุขใจจังแหละอืม เป็นวันแม่ซะด้วย
และแล้วแม่มดและยักษ์บรรลัยจักรก็พาเจ้าหญิงดาวีกลับเมืองสิงห์นคร ส่วนแม่มดกับยักษ์ลูกของนางก็กลับไปอาศัยอยู่ที่เกาะจุฬาแดนอมตะ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข